สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้ามิตรจะมาทำแกงคั่วกระดูกหมูนะคะ กระดูกอ่อนค่ะ เราก็จะนำกระดูกหมูเราไปล้างให้สะอาด สองสาม น้ำนะคะ แล้วเราก็สะเด็ดน้ำไว้ค่ะ ต่อไปเราจะเอาไปต้มนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำลงไป ใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่กระดูกหมูที่เราเตรียมไว้ค่ะ ลงไปต้ม ใช้เวลาต้มประมาณหนึ่งชั่วโมง เคี่ยวไฟไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำแห้งเลยค่ะกระดูกหมูนิ่มแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ค่ะ เรามาดูเครื่องที่เราจะทำนะคะ ก็จะมีพริกแกง น้ำตาลทราย น้ำปลา พริกแดงซอย ใบมะกรูดค่ะ ต่อไปเราก็จะทำเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนิดหน่อยค่ะ กระทะที่เราต้มกระดูกหมูนะคะ เราก็จะเอาพริกแกงใส่ลงไปผัดให้หอมนะคะพอพริกแกงเริ่มหอม เราก็จะเอากระดูกหมูใส่ลงไปผัด น้ำมันแห้งเราก็จะเติมน้ำค่ะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะแกงคั่วกระดูกหมู เราก็จะใช้พริกแกงของเมืองกาญนะคะ ขึ้นชื่อของเมืองกาญเลยค่ะปรุงด้วยน้ำตาล น้ำปลานะคะ เราเคี่ยวต่อไปประมาณครึ่งชั่วโมง กระดูกเราก็จะนิ่มพอดีนะคะ พอเคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดกับพริกที่เราซอยไว้นะคะ ใส่ลงไป ทำง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักขึ้นใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ป้ามิตรฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ามิตรทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ